เรียกว่าภาวะ learning loss ของเด็กนะครับ เด็กที่อยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านของช่วงวัย 4 ขวบ 5 ขวบ แล้วก็อีกน้องอีกคนคือ 6 ขวบเนี่ยเป็นช่วงที่พัฒนาการต่างๆ
ค่ะ
จะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากๆ ถ้าเทียบกับปีหนึ่งที่ผ่านมาน้องเปลี่ยนพฤติพัฒนาการไม่เหมือนกันแน่ๆ เราพบว่าเด็กๆทั่วโลกสูญเสียภาวะการเรียนรู้หรือเรียนรู้ช้าไปประมาณสัก1 ปีครึ่ง สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือ การที่สมาชิกในครอบครัวได้มีการออกแบบกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน แต่อยากจะเน้นเรื่องของการปฏิบัติให้เยอะครับ น้องๆ อายุต่ำกว่า 5 ปีจริงๆ ยังไม่ต้องจำเป็นต้องเครียดกับเรื่องวิชาการมากก็ได้ ด้วยธรรมชาติของเขาแต่ให้เขาเรียนรู้ผ่านที่เขาได้ลงมือทำพอถึงเวลาที่เดี๋ยวเราออกแบบให้เขาเรียนรู้ต่างๆ เช่นทำกิจกรรมมากยิ่งขึ้น และในวันที่เขาได้กลับไปเจอเพื่อนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างธรรมชาติมันจะปรับเข้าสู่สมดุลของมันนะครับ แล้วก็แต่ในขณะช่วงนี้ที่น้องต้องอยู่กับเราเนี่ย เราก็พยายามที่จะให้เขาเรียนรู้จากพวกนี้แหละครับ แล้วก็พูดคุยกับเขาบ่อยๆ ชวนให้เขาทำกิจกรรมที่เหมาะสมกับตัวเขานะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณเตยรู้สึกว่าตอนนี้น้องผู้ชายเนี่ย มีอาการชอบงอน อาจจะต้องลองคุยชวนเขาคุยเนาะเวลาเล่นหรือทำกิจกรรมกันเนี่ย ให้น้องผู้ชายเป็นคนนำในการเล่น นำคุณเตยด้วยนะ คุณเตยต้องไม่ใช่คนนำเล่น
อืม
ต้องให้น้องเป็นคนนำเล่น ให้เขาตัดสินใจให้เขาวางแผน แล้วถามเขาเล่นเล่นให้เสร็จแล้วค่อยมาชวนเขานั่งคุยครับว่า
ครับ
ที่เขาออกแบบการเล่นแบบนี้เพราะว่าอะไร ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำได้ดี
อืม
สนุกไปกับเขา แล้วก็ให้ feedback บางอย่างที่เขารู้สึกว่า เอ๊ะนี่หนูทำดีไม่ดีหรือเปล่าให้กำลังใจเขา จะทำให้เขามั่นใจและมีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้นนะครับ ในขณะที่น้องผู้หญิงไม่ต้องกังวลครับ ตอนนี้เขาเรียนแบบพี่ชายเขา ซึ่งเขามองเห็นพี่ชายเขาเป็น role model นะพอดีไม่ได้ไปเจอเพื่อนๆคนอื่นๆเนาะ
ค่ะ
ก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนพฤติกรรมกันแบบนี้แหละครับคุณเตยทำแบบนี้บ่อยๆ น้องจะเชื่อมั่นในตัวเองครับ
ค่ะ